เกาะอกก็ได้สายเดี่ยวก็ได้นะคะ ตัวนี้ แม่ออนก็จะมีสาย เสื้อ สายเสื้อเล็กๆให้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากไม่ เพื่อจะได้แบบ เปลือยไหล่ก็ได้นะคะ ตัวนี้เปลือยไหล่ แม่ออนจะทำอยู่เป็นสองสีสองชั้นนะคะ เหมือนเสื้อสองตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นขาวนะคะขาว <laughs> ตัวที่สองก็จะเป็นเขียวไพลินนะคะ เขียวไพลินนะคะ อกก็40นะคะ40 43ก็ยังใส่ได้เลยนะคะทีนี้ นะคะ แม่อ่อนก็จะนำเสนอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตะเข็บของเสื้อตัวนี้ก็จะสวยนะคะ ก็จะเป็น เท้าตุ๊กแกนะคะ บนล่าง เท้าตุ๊กแกบนล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาเป็นลายใบสนคู่เล็กนะคะ แล้วก็จะมามีตรงนี้ด้วยนะคะ ผสมผสานนะคะ ผสมผสาน ส่วนตัวเสื้อก็จะเป็น ลายสับปะรดใต้ใบนะคะ แล้วก็ใบสนคู่ ลงมานะคะ ตัวนี้ ส่วนลำตัวนะคะลำตัวจะบานๆลงมานะคะบานๆลงมา ปิ่มปิ่มสะโพกนิดนึงนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ สวยมากเลยแม่อ่อนกะว่าจะใส่เองนะคะ แต่ใส่ทีไรก็เหมือนกระปุกลุกทุกที <laughs> ไม่กล้าโชว์ไหล่นะคะไม่กล้าโชว์ แต่ก็สวยดีอยากนำเสนอนะคะ เพื่อนๆสนใจก็ ทักมานะคะ ทักมานะคะ ราคามิตรภาพนะคะ เป็นไหมวีนัสเส้น16นะคะ ไหมวีนัสเส้น16สวยๆงามๆโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ